ผ้าฟางพระอาจารย์บอกว่ารู้ไหมองค์การเจ้าตอนนั้นโดนเก็บไปแล้วเตี้ยนฉวนซือทั้งหลายแม้กระทั่งผิดแค่นิดเดียวองค์การเก็บไม่เก็บครับเก็บไหมคือร้อนในองค์การจะอยู่ไม่ได้จะออกไปหมดเลยพอองค์การออกปั๊บเจ้าแล้วก็จะไปเปลี่ยนให้เขาปรากฏว่าเขาได้รับการเปิดจุดไหมครับเปิดไม่เปิดไม่เปิดเลยพระอาจารย์บอกไปเรียกมาให้หมดเลยองค์การเจ้าไม่มีแล้วเปิดไม่ได้เลยสุดท้ายต้องให้อีกคนหนึ่งมามาเปลี่ยนให้มาทำให้อีกดูซิเพราะนั้นพูดถึงองค์การสวรรค์เนี่ยทุกคนล้ำค่าไหมฮะแล้วทุกคนมั่นใจไหมว่าจุดเองเปิดมั่นใจไหมนะเพราะนั้นการบำเพ็ญธรรมต้องบำเพ็ญจิตจ้ะการบำเพ็ญจิตไม่ใช่มานั่งเพ่งอย่างนี้ ให้มันหน่วงตรงนี้หน่วงยังหน่วงแล้วยังหน่วงแล้วยังหน่วงแล้วยัง มีคนสอนพวกเราว่าต้องหน่วงนะลูกต้องหน่วงนะลูกไอ้เราก็นั่งเพ่งตั้งนานหน่วงแล้วยังลูกหน่วงแล้วยังแล้วมียุงตัวนึงมาเกาะผู้น้อยไงเขาบอกว่าไม่จะมองสิ่งของแล้วก็ตามจงเพ่งมันจงเพ่งมันนะมันก็จะหน่วงเองไอ้แล้วก็จำคำนั้นไว้คือเอาอย่างนี้ไม่ต้องบอกชื่อเราเป็นใครก็แล้วกันแล้วก็พยายามจะเพ่งมันเพ่งมันเพ่งเพ่งจนมันขี้แตกเลยอะอยู่นะเพ่งมาเรื่อยๆมันก็ยังไม่หน่วงสุดท้ายพอมาฟังธรรมะเรื่อยๆโอ้มันผิดทางหลักใช่ไหมใช่ครับการทำสมาธิที่สงบจริงๆคือไม่ว่าจะซักผ้าก็ต้องเป็นไงฮะมีสมาธิฟังธรรมะต้องมีสมาธิไหมมีต้องจดจ่อกับสิ่งนั้นเขียนหนังสือก็ต้องมีสมาธิใช่ไม่ใช่ครับถูกไหมฮะนั่นแหละถูกต้องเอาละตอนนี้หกโปรดสามภพและภพไหนที่โปรดยากที่สุดเทพมนุษย์นรก
มนุษย์
โปรดยากเหรอ
ยาก
เทพไหนโปรดยากที่สุด
มนุษย์
ชั้นไหนโปรดยากที่สุด
มนุษย์
นรกกับเทวโลกเพราะต้องมายืมร่างเข้าใจไหมครับมนุษย์เรารับง่ายเรียกมาเรียกมาถ้าบุญถึงก็ได้ชี้แล้วล่ะใช่ไหมฮะแต่นรกใครเคยอยู่ชั้นชาวป่าบ้างชั้นโปรดจิตวิญญาณเยาวชนที่ในสถานธรรมยกมือขึ้นนะผู้น้อยนะจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังครั้งก่อนเลยดิบดิบสดสดที่นี่เลยผู้น้อยเป็นคนถือไมโครโฟนให้อาจารย์ที่อยู่พิธีกรเอกใช่ไหมฮะทุกคนรู้ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยบอกว่าก่อนจะเปิดพิธีเนี่ยต้องล้างให้สะอาดต้องล้างให้หมดเลยต้องล้างให้สะอาดหมดเลยทำพิธีหมดเลยพอวิญญาณมาปั๊บเนี่ยจะมีกลิ่นทันทีแล้วก็จะมีเลือดที่เรามองไม่เห็นเต็มไปหมดเลยมีเด็กอีกที่ประเทศใต้จังหวัดประเทศไต้หวันเขาเห็นนะว่ามีเลือดเป็นรอยเท้าเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่หลังของคนคนหนึ่งเด็กนั้นกรีดร้องหวีดร้องอยู่นั่นแหละแม่ก็ต้องพาออกไปข้างนอกเลยแล้วก็เขียนหนังสือออกมาแบบนี้ไอ้เราก็มีประสบการณ์เองว่าโอ้ตายแล้ววันนั้นทำพิธีแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างหลังแล้วถือไม้ให้อาจารย์เรียกเรียกวิญญาณใช่ไม่ใช่ฮะก็ต้องเรียกวิญญาณเชิญวิญญาณชื่อนี้นามสกุลนี้ใช่ไหมฮะน้อมรับบัญชาเข้าสู่สถานเพื่อรับการเบิกจุดต้องพูดกี่รอบสามรอบตะโกนออกไปปรากฏว่าถ้าบรรพชนกลายเป็นวัววัวตอนนั้นต้องเป็นยังไงฮะตายซีเบงเถงถึงเขาเรียกต้องตายแล้วก็โดนเอาวิญญาณมาสถานธรรมใช่ไหมฮะสุดท้ายกลิ่นแรกที่เราสัมผัสก็พังเข้ามาเลยคือถ้าคนที่